ก็จะบอกว่าน่าจะเป็นเพราะว่าหมอเนี่ยแหละมีปัญหาเรื่องสิวมากกว่าใครตั้งแต่เด็กๆหมอเข้าใจสุดๆเลยค่ะว่าคนไข้
อืม
suffer ยังไง
อืม
แล้วก็คาดหวังยังไงกับผลการรักษาเพราะฉะนั้นหมอก็จะ
inner เนาะ
inner ใช้ความเข้าใจเพราะว่าเราเป็นสิวมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเราก็เผชิญปัญหากับเรื่องหลุมสิวที่มันไม่เนียนกับหน้าเรามาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้สึกไม่
ใช่
happy เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถแบบให้คำปรึกษากับคนไข้ได้อย่างเข้าใจมากขึ้นนะคะ
ค่ะ ก็คือทั้ง support ด้านผิวหนังแล้วก็ support จิตใจได้ด้วยก็คือมีการให้กำลังใจแล้วก็มีการรักษาโดยการประกบเลยคือแพทย์ดูแลทุกเคสตั้งแต่หลังทายาชาเสร็จคือคุณหมอประเมินผิวหน้าแนะนำนะคะแล้วก็คัดเลือกคัดสรรในเรื่องพลังงานให้เหมาะสมกับเคสนั้นๆนะคะ
ใช่ ประทับใจในตัว Venus Viva ก็คือผลลัพธ์ของการรักษาที่เห็นค่อนข้างชัดเจนค่ะแล้วเครื่องนี้ก็คือเป็น fractional RF ที่ลงถึงชั้น dermis เพราะฉะนั้นผลการรักษาก็จะค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนเลยว่าดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก อีกอย่างหนึ่งก็คือความเจ็บคือน้อยมากๆเมื่อเทียบกับเครื่องอื่นๆ หรือว่าคนไข้หลายๆท่านก็จะบอกว่าเจ็บน้อยมากจนแทบไม่รู้สึกเลย
ใช่ค่ะ อันนี้หมอแนนก็ confirm เลยค่ะในเรื่องความไม่เจ็บ ลูกค้าก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านอนทำสบายมากเลย แล้วก็บางคนบอกว่าเหมือนแค่มดมาไต่ๆเฉยๆ เพราะฉะนั้นในเรื่องความเจ็บน้อยแล้วก็ในเรื่อง result ผลลัพธ์นะคะค่อนข้างดีลูกค้าก็เลยเลือกที่จะมาทำ Venus Viva กับเราอะค่ะ
ค่ะอีกอย่างหนึ่ง post care ก็เหมือนกันก็คือสะเก็ดค่อนข้างเล็กมากประมาณแบบแค่50ไมครอนไม่ต้องห่วงอะไรมากเลยค่ะ
อา
complication หลังทำก็คือค่อนข้างน้อยปลอดภัยมากๆค่ะ
เครื่องที่ส่วนมากที่รักษาหลุมสิวหรือรูขุมขนนะคะส่วนมากก็จะหน้าแดงๆเป็นสะเก็ดลูกค้าไม่สามารถที่จะไปเจอผู้คนได้แต่งหน้าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ Venus Viva เนี่ยรับรองเลยว่าทำไปแล้วก็สามารถที่จะแต่งหน้าไปทำงานใส่แมสปกติเดินห้างอะไรได้เลย
ก็คือ acne scar ก็จะมีทั้งหมด 3 type อะค่ะ ตั้งแต่ ice pick scar box scar แล้วก็ rolling scar ทั้ง 3 type เนี้ยระยะเวลาในการรักษามันจะไม่เท่ากันอยู่แล้ว อันนี้เราก็ต้องชี้แจงให้คนไข้ได้ทราบค่ะว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตมันอาจจะต้องใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องใช้เครื่อง Venus Viva ในการรักษาอยู่ดี แต่ว่าอาจจะใช้ในรูปแบบพลังงานที่ต่างกันออกไปให้เหมาะสมกับลักษณะของ scar นั้นๆค่ะ